ครับคุณวิรัตครับ แบ่งเวลาให้คุณอุบลศักดิ์หน่อยได้ไหม
ครับกราบพระคุณท่านประธานที่เคารพผมวิรัต
เชิญนะครับ จะได้ครบ 20 คนพอดีครับครับเชิญนะครับ
ครับ กราบขอบคุณท่านประธานครับผมวิรัต วรศรินทร์พรรคเสรีรวมไทยครับก่อนอื่นขอกราบขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้ได้ พูดในความคิดเห็นสักนิดหน่อยนะครับ เรื่องคือเกี่ยวกับการจราจรเพื่อความปลอดภัยของการผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับความเร็วก็เป็นเรื่องที่สำคัญหนึ่งเรื่องนะครับเร็วไปก็อันตรายช้าไปก็อันตรายนะครับแล้วก็เรื่องระเบียบในการขับขี่นี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญการที่มีระเบียบในการขับขี่เนี่ยก็จะช่วยลดอุบัติเหตุได้เป็นอย่างดีในอดีตเคยมีแล้วนะครับเราใช้ช่องขวาเฉพาะแซงอย่างเดียวรถต้องขับในช่องซ้ายตลอดแล้วก็ขวาไว้แซงอย่างเดียวก็จะเป็นระเบียบแล้วก็สามารถลดอุบัติเหตุได้แล้วก็ลดการจราจรที่ติดขัดได้เป็นอย่างดีนะครับหรือว่าการกำหนดโทษต่างๆให้สูงขึ้นเนี่ยก็อาจจะช่วยได้บ้างแต่ว่าก็ คงไม่สามารถจะทำให้อะไรดีขึ้นมามากมายนะครับ เรื่องที่จะสามารถที่จะทำให้การจราจรดีขึ้น ก็คือเรื่องการมีสายตรวจจราจรนะครับปัจจุบันเห็นไม่มีสายตรวจจราจรคือไม่ค่อยได้เห็นมานานแล้วการที่มีสายตรวจจราจรมากเนี่ยจะสามารถช่วยลดอุบัติเหตุได้นะครับ ท่านประธานครับผมจะขอแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่อง ในร่างกฎหมายนี้นะครับในมาตรา 43 ในกรณีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่เชื่อได้ว่าผู้ขับขี่หรือบุคคลที่อาจจะเป็นผู้ขับขี่ผมไม่อยากให้ใช้คำว่าหรืออาจจะบุคคลที่ขับขี่นะครับคือผมคิดว่าไม่เป็นการยุติธรรมนะครับ ควรจะต้อง เฉพาะผู้ขับขี่นะครับใน ที่อยู่ในภาวะหมดสติได้รับอันตรายจนไม่อาจให้การยินยอมในการตรวจสอบการมีสารในร่างกายก็ให้สามารถ ให้สามารถตรวจเลือดปัสสาวะหรือของเสียอย่างอื่นโดยให้เจ็บปวดน้อยที่สุดผมคิดว่าตรงนี้อาจจะ ไม่ค่อยเป็นธรรมนะครับผมคิดว่าไม่ค่อยถูกต้องนะครับอาจจะให้แค่เพียงแค่ตรวจเลือดก็พอแล้วเพราะว่าเขาอยู่ในภาวะหมดสติแล้วก็อันเป็นอันตรายตามที่เขียนนะครับยังจะไปตรวจปัสสาวะเขาอีกตรวจของเสียเขาอีกผมคิดว่าตรงนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับขอแสดงความคิดเห็นอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ผู้ใดรวมกลุ่มมั่วสุมกันตั้งแต่5รถตั้งแต่5คันขึ้นไปในมาตราที่9นะครับ โดยมีการนัดหมายเพื่อแข่งรถ เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่า ตนไม่ได้มีส่วนร่วม ตรงนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับถ้าจับก็ต้องจับให้คาหนังคาเขาจะไปเว้นแต่แล้วไปเปิดช่องอย่างเงี้ยผมคิดว่าอาจจะไม่ยุติธรรมนะครับ ในมาตราที่12ในกรณีที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นและมีเหตุอันเชื่อและได้ว่าผู้ขับขี่หรือบุคคลที่อาจเป็นผู้ขับขี่ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับคือใช้คำว่าอาจจะเนี่ยก็จะเปิดช่องให้ตำรวจอาจจะใช้ วิจารณญาณที่ไม่ถูกต้องได้นะครับวันนี้ก็ผมขอทักท้วงนิดนึงนะครับ ไปที่มาตรา 40 นะครับบรรดาคำสั่งของเจ้าหน้าที่ที่ได้ออกตามคำสั่งคณะปฏิวัติต่างๆยังให้มีผลบังคับใช้ ตรงนี้ผมคิดว่าไหนๆก็ร่างแก้ไขพระราชบัญญัติแล้วก็ยกเลิกไปเลยแล้วก็ร่างใหม่ซะนะครับร่างมาตราใหม่ไปเลยก็กราบขอบพระคุณครับผมไม่ใช้เวลา
ครับ
รบกวนท่านประธานมากนักก็จะพูดแค่คร่าวๆตรงนี้นะครับกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงที่ให้โอกาสครับ
ครับ ครับผมขอบคุณวิรัตมากนะที่ให้